นี่อีหลวยมึงห่วงใครในเรือนจำอ่ะผัวมึงอยู่ในนั้นอ่ะวายอีหลวยมึงว่าไปเรื่อยมึงห่วงอะไรก่อนมึงห่วงอะไรอีหลวยอ่ะอีหลวยห่วงคนในเรือนจำมึงห่วงพ่อห่วงแม่มึงเถอะมึงอย่าไปห่วงคนในเรือนจำคลองเปรมเลย ไม่มีอำนาจราชศักดิ์เสือกไปจูงแขนลูกจูงแขนผัวนะไปลงพื้นที่น้ำท่วมดูแลประชาชนว่าสันไอการที่เราจะไปเดินจึงลูกจูงแขนไอไปเดินนะคะไหว้ประชาชนนะคะแม้กระทั่งเสาไฟฟ้ามึงก็ยังไหว้เนี่ยนะคะเพื่อสร้างภาพให้ตัวมึงนั้นโกยเรตติ้งกลับคืนมาอืมเรตติ้งมึงเนี่ยนู่นเรตติ้งเธอตอนนี้อยู่ที่ปปชส่วนเรตติ้งพ่อเธอตอนนี้อยู่ในเรือนจำ เธอว่าไหมช้อยไอ้ช้อยมึงนั่งหัวเราะอะไรล่ะอีหลวยมึงว่าไม่หลวยอีตุ้งติ้งสดิ้งสีที่ไปทำงานคุณงามความดีอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดพิษณุโลกอ่ะแม้ตอนมีอำนาจราชศักดิ์เสือกไม่ทำหาอะไรตอนไม่มีอำนาจวาสนาแม่งเสือกไปจังเลยปกติตอนสมัยที่มีตำแหน่งเนี่ยเสาร์อาทิตย์ไม่เคยออกจากบ้านเขาด่ากันตลอดนั่นแหละน้ำท่วมจนน้ำแห้งเสือกใส่รองเท้าบูทครึ่งตัว ไปลุยน้ำท่วมอยากจะลงพื้นที่หาประชาชนเสือกกลัวสกปรกอีก อีสึงตึงแล้วมึงจะถามกูอีกไหมว่าทำไมตุ้งติ้งจะดิ้งสีเนี่ยเขาถึงไปก็เขาว่างไงอีควายตอนสมัยเขาเป็นนายกเขาก็ไม่เคยว่างไปเสาร์อาทิตย์เขาไม่เคยออกพื้นที่มึงไม่เคยเห็นเลยอีควายอีควายสตวงอีแพทองทุยเนี่ยเสาร์อาทิตย์นี่ featuring อยู่กับผัวที่บ้านตลอดล้างหน้าไก่อยู่ที่บ้านตลอดไม่เคยออกพื้นที่เลยเสาร์อาทิตย์น้ำท่วมน้ำแถบอะไรต่างๆหน้าฝนหน้าฝนหน้าแล้งมันก็ไม่เคยออกค่ะเสาร์อาทิตย์มันไปเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่เหลือมันหยุดดูแลลูกกับผัวมันแล้วตอนนี้ตอนนี้มันอยากสร้างภาพมันก็ไปก็แค่นั้นแหละมันโดนด่าทั้งประเทศมันอยากจะควบกอบกู้ชื่อเสียงชื่อฉันมันคืนมันก็เลยไปสร้างภาพเอากับประชาชนน้ำท่วมแค่นั้นเองง่ายๆตะกะไม่ป่วยค่ะง่ายๆเองประชาชนไม่ใช่เหยื่อที่จะให้คุณไปสร้างภาพนะคะต่อให้ไปช่วยน้ำท่วมอีกสักกี่บ้านกี่จังหวัดก็ไม่สามารถที่จะสลัดคราบความขายชาติกับฮุนเซนไปได้หรอกค่ะ ลงพื้นที่ไปแก้น้ำท่วมมาซันสู ตอนเป็นนายกทำไมไม่แก้ ตอนนี้มึงไม่มีอำนาจราชศักดิ์อะไรแล้วมึงจะไปแก้อะไรตุ้งเต้ง โอ้ยก็ปวดหัวกับมึงจริงๆเนาะประเทศชาติเราเนี่ยเสียเวลากับอีตุ้งติ้งสดิ้งสีไปตั้งสองปีสามปีละเสียเวลากับพ่ออีตุ้งติ้งสดิ้งสีไปสองปีกว่ามีนายกรัฐมนตรีสองคนตกเก้าอี้หมดเสร็จแล้วก็ไม่ได้เรื่องได้ราวได้กาวได้แขกอะไรมาเลยล่าสุดแหกไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์ไปดูแลน้ำท่วมแหกไปที่จังหวัดพิษณุโลกไปดูแลน้ำท่วมไม่รู้เป็นภาระประชาชนอีกหรือเปล่าทำไมล่ะตอนมีอำนาจเสือกไม่ทำตอนไม่มีอำนาจเสือกทำเสือกขยัน ตอนมีอำนาจแม่งเสือกไม่ขยันวันวันแป๊บแป๊บหนึ่งกลับบ้านแป๊บแป๊บกลับบ้านแป๊บแป๊บกลับบ้านไป featuring กับผัวตลอดเลยเพราะขณะเดียวกันวันเสาร์อาทิตย์ไม่เคยลงไอ้นี่วันอาทิตย์แม่งเสือกไม่มีอำนาจเสือกลงวันก่อนเนี่ยโอ้โหเสาร์อาทิตย์ไม่เคยลงไปไหน featuring กับผัวอยู่เสาร์อาทิตย์ตลอดเป็นนายกรัฐมนตรีที่หยุดทุกวันเสาร์อาทิตย์แต่มึงอะ เป็นนายกรัฐมนตรีที่หยุดทุกวันเสาร์อาทิตย์ตลกอีตุ้งติ้งสดิ้งสีตลกมึงอะตอนไม่ได้เป็นนายกไม่มีอำนาจราชศักดิ์อะไรเสือกลงพื้นที่วันอาทิตย์ตอนเป็นนายกรัฐมนตรีวันอาทิตย์แม่งเสือกไป featuring กับผัว น้ำท่วมภาคเหนือทำไมเสี่ยหนูถึงไม่ไปช่วยโอ้ย น้ำท่วมเนี่ยมันมีกลไกของจังหวัดมีกลไกต่างๆส่วนนายกรัฐมนตรีเดี๋ยวจะไปหรือไม่ไปอะไรก็ตามแต่เดี๋ยวเขาก็คงไปนั่นแหละไม่ต้องไปบ่นหรอกฉันไม่ได้เป็นสาวกเสี่ยหนูนะแต่ประเด็นก็คือตอนอีตุ้งติ้งสดิ้งสีตอนนายกรัฐมนตรีคนไหนเป็นก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนั่นแหละมีภารกิจอื่นก็ไปภารกิจอื่นก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไปก่อนแล้วก็จะมอบรัฐมนตรีมอบนู่นมอบนี่ไปบางทีนายกรัฐมนตรีไม่ต้องอยู่ทุกที่หรอกใช้ปัญญาใช้สมองใช้ความรู้ใช้ความสามารถนึกออกใช่ไหมคะเออถ้าเกิดจะเข้ามาแซะว่าเฮ้ยจะถามดร.มัลลิกานะเออมึงไม่ต้องยืมปากดร.มัลลิกาด่าใครเลยแต่ขณะเดียวกันแค่บอกตามข้อเท็จจริงนายกรัฐมนตรีมีคนเดียวไม่ได้มีสามร้อยแปดสิบสองคนเนี่ยจะได้ไปแม่งทุกที่น่ะ
ชอบชอบ
เออส่วนอีตุ้งติ้งตุ้งติ้งสีที่มันไปบอกว่าอุ้ยไม่ใช่นายกแต่เขาก็ไปก็ตอนที่มันเป็นนายกมันก็จูงผัวมึงเดินเล่นอยู่แถวหน้าสนามหญ้าทำเนียบเหมือนกันมันก็ไม่ได้ไปเหมือนกันเสาร์อาทิตย์มันไม่เคยไปไหนเลยไม่จำไม่ได้เหรอเออ ตอนนี้มันว่างอ่ะมันก็เลยไปอ่ะเออตอนมีอำนาจเสือกไม่ไปเสาร์อาทิตย์แม่งไฟ featuring กับผัวอยู่ที่บ้านแต่เสือกไม่มีอำนาจแล้วเสือกไป หุ่นหนูสงสารเขมรไปอีกหุ่นหนูสงสารเขมร เนี่ยประชาชนเลยแซวอย่างหนักมากเลย ประชาชนเลยแซวอย่างหนักมากเลยล่าสุดไปขับเครื่องบินค่ะ ขับเครื่องบินส่งหัวใจ กูถามว่าคนอื่นไม่มีไม่มีนักบินเหรอทำไมต้องเสี่ยหนูต้องเป็นคนขับ น้ำท่วมภาคเหนือน้ำท่วมทั้งสองสามจังหวัด มึงไม่ขับเครื่องบินไปดูล่ะ แต่ขณะเดียวกันขับเครื่องบินส่งหัวใจเข้าใจว่ามันสำคัญ แต่ขณะเดียวกันความสำคัญนี้กับคนหนึ่งคนกับความสำคัญอีกคนประมาณเป็นหมื่นเป็นแสนคนเนี่ยที่กำลังเผชิญปัญหาเรื่องทั้งชายแดนเผชิญปัญหาทั้งเรื่องน้ำท่วมเนี่ยคำถามก็คือคนจำนวนมากกว่าคนที่จะต้องรับหัวใจหนึ่งคนหรือเปล่าคนที่รับหัวใจหนึ่งคนใช้เครื่องบินคนอื่นไม่ได้เหรอใช้คนขับคนอื่นไม่ได้เหรอนี่ไงคนเราเอามัวแต่สร้างภาพเนี่ยทั้งลูกทั้งผัวเนี่ยมัวแต่สร้างภาพอย่างนั้นนะมัวแต่สับขับเครื่องบินส่งหัวใจติดปีกสร้างภาพอยู่นั่นน่ะทุกๆคนอยากให้ดิฉันน่ะไปเป็นนายกรัฐมนตรีคือประเทศเราจะต้องมีนายกรัฐมนตรีที่แปลกๆบ้าง ไม่ใช่มีแต่นายกรัฐมนตรีอะไรไม่รู้อีลุ่มตุ้งแช่ อีลองอีลองตองแนงอีลองตองแนงตองแนงตองแนงมันต้องมีนายกรัฐมนตรีที่แปลกๆแหวกแนวบ้าง มีคนบอกว่าทำไมไม่เห่ารัฐบาลนี้มัลลิการัฐบาลที่แล้วเห่าจังเลยก็รัฐบาลที่แล้วมันชั่วอีนี่ รัฐบาลทีนี้เนี่ยมันเพิ่งมาได้สามวันสี่วันมึงจะเห่าอะไรล่ะ ถ้ามึงอยากจะเห่าเนี่ยมึงก็เห่าเอาเองสิมึงจะมาหามาหาเห่ามันไม่ต้องแห้งอะไรล่ะมึงจะมายืมปากดร.มัลลิกาเห่าได้ยังไงในเมื่อพวกมึงก็มีสติปัญญามีความรู้มีความสามารถมีปากมีจมูกมีตามีแขนมีแข็งมีขาเหมือนกูไม่ใช่เหรอมึงก็ไปเห่าของมึงเองสิมึงก็ไปใช้สสในสภาของมึงสองร้อยสี่สิบตัวหนึ่งร้อยสี่สิบตัวเนี่ยมึงก็ใช้มันเห่าเข้าไปสิเอาอีนี่มึงจะมายืมปากกูเห่าหาพ่อมึงเหรอเอาอีห่า รัฐบาลชุดนี้เป็นอาแปะมากันอีละตองแง่อีละตองแง่ประมาณสามวันสี่วันมันยังไม่ทำอะไรพลาดเลยส่วนรัฐบาลมึงอะทำพลาดทุกดอกอีห่า มึงจะมาด่ากูหาพ่อมึงเหรอดร.มัลลิกาเนี่ยกูไม่ได้เป็นคนที่เอาโทรศัพท์ยัดใส่หัวฮุนเซนเอาโทรศัพท์ซัดยัดใส่หูอีตุ้งติ้งสดิ้งสีให้มันไปคุยกับฮุนเซนอีฮามาโทษกูหาพ่อมึงเหรอแม้ได้เวลาแม่งมาด่ากูเชียวนะ เอออีนี่มึงอยากเห่ามึงก็เห่าของมึงเองดิ อีควายอีส้นตีนมายืมปากกูเห่าหาพ่อมึงเหรอเอาอีนี่รัฐบาลนี้เพิ่งจะมาอีลองตองแดงอีลองตองแดงขายข้าวขายน้ำอีลองตองแดงอีลองตองแดงนายกรัฐมนตรีก็เพิ่งจะขึ้นเครื่องบินเอานะคะหัวใจไปส่งให้กับคนไข้อยู่เขาให้มาปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีเสือกไปขับเครื่องบินเอาหัวใจไปส่งคนไข้กูละงืดเหมือนกันแหละอีแปะเนี่ยเออแต่ขณะเดียวกันมึงจะมายืมปากกูด่าหาพ่อมึงมึงก็มีปากนี่มึงก็เปิด TikTok ด่าเองสิอ้าวอีพวกนี้นี่ มีปากมีหูมีรูจมูกเหมือนกันเสือกมายืมปากกูด่าเอ้ยควายสตวงพวกนี้นี่ มึงจะบอกกูนะมึงไม่มีปัญญาแม้กระทั่งการไปด่าไอ้คนที่นะไอ้คนที่มึงเห็นว่าไม่เหมาะไม่ควรไม่สมมึงก็ไปด่าของมึงเองสิอีนี่แม้มายืมปากกูหาพ่อมึงอะ เอออีนี่ เออถ้าว่าแม่ช้อยไอ้ช้อยมึงนั่งหัวเราะอะไรล่ะอีหลวยมึงว่าไหมหลวย มึงว่าไหมหลวย หลวยมึงว่าไหมฮะไอ้ช้อยมึงว่าไหม ทั้งอีหลวยทั้งอีช้อยมึงนั่งหัวเราะอยู่นั่นน่ะอะไรหลวยช้อยมึงว่าไหมเอ้า มึงจะมายืมปากกูด่าทำไมล่ะมึงก็ด่าของมึงเองดิโอ้ยกูก็ปวดหัววันวันจะให้กูด่าคนนั้นด่าคนนี้ด่าคนนี้แต่กูต้องเป็นคนที่ด่าด่ามีเหตุผลไม่ใช่ด่าไปเรื่อยเวลาด่าด่าอย่างมีเหตุผลไม่ใช่ว่าด่าเขาไปเรื่อยเปื่อย ก็เขาจะไม่ทันทำอะไรเลยคนเรายังไม่ทันทำอะไรก็ยังไม่มีความผิดอะไรอีควายกูจะไม่นั่งด่าหาพ่อมึงเหรอ ใช่ไหม เข้ามาได้วันสองวันยังไม่ทันทำอะไรเลย พอยังไม่ทันทำอะไรเลยแค่พูดพลาดไปหนึ่งประโยคสองประโยคสามประโยคยังไม่ทันทำอะไรเลยมันจะผิดอะไรแหละในเมื่อมันยังไม่ทำอะไรเลยเออส่วนอีตุ้งติ้งสดิ้งสีเนี่ยทุกดอกทุกมาทุกดอกมาทุกตอกออกทุกประตูนี่แม่งผิดหมดเลยแต่ละมันแต่ละขนาดมันหายใจยังผิดเลยมันน่ะ มีคนบอกว่าแล้วน้ำท่วมทำไมไม่ไปประชาชนเดือดร้อนเอาอีนี่มึงก็ไปถามเขาจะมาถามกูหาพ่อมึงเหรอ เอา มึงมาถามกูหาพ่อมึงเหรอกูไม่จะเป็นเมียเขานะกูไม่จะเป็นลูกเขาด้วย เออแล้วกูก็ไม่ได้เป็นลูกเขาไม่ได้เป็นเมียเขาไม่ได้เป็นลูกสาวเขาด้วยเออมึงก็ไปถามเขาสิมาถามกูหาพ่อมึงเหรอเอาอีนี่น้ำท่วมไม่ไปก็ไม่ว่างไงทำไมล่ะนายกรัฐมนตรีมีอยู่คนเดียว ประเทศนี้มีหกสิบเจ็ดจังหวัดเจ็ดสิบจังหวัด คำถามก็คือมึงจะมีนายกรัฐมนตรีเจ็ดสิบคนเนี่ยไปวันละคนจังหวัดละคนจังหวัดละคนจังหวัดละคนต่อไปแก้รัฐธรรมนูญให้นายกรัฐมนตรีมีเจ็ดสิบคนเลยแล้วมึงจะถามกูอีกไหมว่าทำไมตุ้งติ้งสดิ้งสีเนี่ยเขาถึงไปก็เขาว่างไงอีควายตอนสมัยเขาเป็นนายกเขาก็ไม่เคยว่างไปเสาร์อาทิตย์เขาไม่เคยออกพื้นที่มึงไม่เคยเห็นเลยอีควายอีควายสตวงอีแพทองตุยเนี่ยเสาร์อาทิตย์นี่ featuring อยู่กับผัวที่บ้านตลอดล้างหน้าไก่อยู่ที่บ้านตลอดไม่เคยออกพื้นที่เลยเสาร์อาทิตย์ น้ำท่วมน้ำแถบอะไรต่างๆหน้าฝนหน้าฝนหน้าแล้งมันก็ไม่เคยออกค่ะเสาร์อาทิตย์มันไปเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่เหลือมันหยุดดูแลลูกกับผัวมัน แล้วตอนนี้ตอนนี้มันอยากสร้างภาพมันก็ไปก็แค่นั้นแหละมันโดนด่าทั้งประเทศมันอยากจะควบกอบกู้ชื่อเสียงชื่อฉันมันคืนมันก็เลยไปสร้างภาพเอากับประชาชนน้ำท่วมแค่นั้นเองง่ายๆตะกะไม่ป่วยค่ะง่ายๆเองตุ้งติ้งทำไมยังไม่ลาออกจากหัวหน้าพรรคในเมื่อศาลตัดสินแล้วก็ไม่มีสติคิดไม่ได้ไงไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถไม่มีหาอะไรเลยไงขนาดความรู้เรื่องกฎหมายขั้นต้นมันยังไม่รู้เรื่องเลยไงศาลศาลบอกว่าไม่สามารถดำรงตำแหน่งอะไรได้ทางการเมืองก็แปลว่ามึงก็ไม่สามารถดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคได้เหมือนกันอีซึงตุงไปเปลี่ยนหัวหน้าพรรคคนใหม่ได้แล้วมึงอะไปล้างหน้าไก่ให้ผัวมึงอย่างเดียวเลยไป ไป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  มีคนบอกว่าแพทองทุยไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคอีควายเป็นหัวหน้าเว้ย มึงไปอยู่ที่ไหนมาเป็นสาวกเขาแล้วเสือกยังไม่รู้เรื่องอีกมันเป็นหัวหน้าพรรคมันยังไม่ได้ลาออกและพรรคเขายังไม่มีการเลือกตั้งกรรมการบริหารใหม่จึงไม่มีหัวหน้าคนใหม่นอกจากอีแพทองนอกจากอีแพทองทุงเข้ามาแซะมาซอยอะไรเขาล่ะมึงนู่น ไปนั่งเนี่ยยกยอปอปั้นไปนั่งอำนวยอวยยศ นู่นอีตุ้งติ้งสดิ้งสีที่ไปทำงานคุณงามความดีอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดพิษณุโลกอ่ะ เออ แม้ตอนมีอำนาจราชศักดิ์เสือกไม่ทำหาอะไรตอนไม่มีอำนาจวาสนาแม่งเสือกไปจังเลย ปกติปกติตอนสมัยที่มีตำแหน่งเนี่ยเสาร์อาทิตย์ไม่เคยออกจากบ้าน เขาด่ากันตลอดนั่นแหละ น้ำท่วมจนน้ำแห้งเสือกใส่รองเท้าบูทครึ่งตัว ไปลุยน้ำท่วม อยากจะลงพื้นที่หาประชาชนเสือกกลัวสกปรกอีก อีสึงตึง มึงจะมาเดินอะไรตอนนี้ล่ะ มึงเลิกเข้ามาแซะกูได้แล้ววิธีง่ายๆ ที่มึงจะไม่รำคาญดร.มัลลิกาคือมึงเนี่ยลีฟตัวเองออกไปไม่ต้องเข้ามาดูดร.มัลลิกาแค่นั้นแหละง่ายที่สุดแล้ว ปกติคนอื่นเขาก็ทำอย่างนี้นะเวลาเขารำคาญดร.มัลลิกาเขาก็ไม่ดูก็แค่นั้นเองแล้วมึงรำคาญมึงไม่ดูหาพ่อมึงเหรอ เออเข้ามาแซะกูอยู่ได้มีคนบอกว่าเห็นนายกแล้วหดหู่เขาเป็นอย่างนั้นล่ะค่ะคุณพี่ เขาเป็นอย่างนั้นนะคะคุณพี่เป็นรัฐมนตรีมาไม่รู้กี่สมัยสิบหก สิบเจ็ดสมัยค่ะไม่ได้เป็นตำแหน่งเดียวคือนายกรัฐมนตรีพอมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่รู้โชคช่วยหรือว่าอะไรช่วยก็ตามแต่นะคะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยอาแปะหนูเนี่ยเขาก็เป็นได้แค่อาแปะหนูเนี่ยแหละค่ะส่วนเขาจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้อย่างสง่าผ่าพีหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูเขาอีกประมาณสักสี่เดือนนะคะตอนนี้เขาประกาศว่าสี่เดือนใช่ไหมคะแล้วบอกว่าสามสิบเอ็ดมกราใช่ไหมคะจะมีการยุบสภาใช่ไหมคะรอให้เขาทำงานครบประมาณสองเดือนก่อนค่ะตอนนี้ทำงานผ่านไปสองวันสามวันเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเราค่อยไฟเขาก็แล้วกันนะคะแต่ตอนนี้อย่างไรก็ตามแต่สองวันสามวันโดนด่าทั้งประเทศดิฉันก็ไม่รู้ว่าสองเดือนจะอยู่รอดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยค่ะให้เวลาเขานิดนึง